สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับชวนชมรถทรงหรูไฮบริดมาอีกแล้วนะครับสวยสมบูรณ์มากๆครับน็อตไม่ขยับมือเดียวป้ายแดงหน้าเดิมท้ายเดิมสวยๆครับแบตเตอรี่ก็เพิ่งเปลี่ยนจากศูนย์นะครับมีประกันศูนย์อยู่ครบนะครับเจ้าของดูแลถึงมากๆครับคันนี้กับ Toyota Camry Hybrid นะครับปี 2010 นะครับ 309,000 บาทนะครับดูรถทดลองขับที่มีนบุรีนะครับผ่อนได้โดยประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับขึ้นอยู่กับเครดิตสมาชิกแล้วครับผ่อนชิวๆ6ปี 5,000 โดยประมาณลองชมเช็คดูรถนะครับคันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงครับไม่เคยชนเลยครับน็อตเดิมหน้าท้ายสวยๆเนียนๆสีสันเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างสุดแน่นเลยครับคันนี้ดูรถทดลองขับได้เลยครับรถสวยสภาพสมบูรณ์ราคาน่าสนใจมากๆนะครับ 309,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับสนใจดูรถเช็ครถทดลองขับนะครับพาเพื่อนพาช่างไปเช็คได้เลยครับรถสวยสภาพดีคัดพิเศษนำมาฝากสมาชิกเลยครับชุดแต่งรอบคันออปชั่นสุดล้นครับคันนี้ลองชมดูได้ลองเช็คดูก่อนนะครับรถสวยสมบูรณ์มากๆครับ กับออปชั่นของ Camry Hybrid นะครับสุดหรูหราแน่นอนเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างครบครับใช้งานได้ทันทีไม่ต้องเก็บซ่อมอะไรครับลองชมดูได้นะครับสวยสมบูรณ์ครับไม่มีชนหนักไม่ตัดไม่ต่อไม่พลิกไม่คว่ำไม่จมนะครับการันตีโครงสร้างนะครับ ถ้าตรวจสอบพบเจอว่าโกหกหมกเม็ดนะครับคืนเงิน2เท่าครับคันนี้ออปชั่นสุดล้นนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์เซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็ก ABS นะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเบาะเซตที่นั่งได้นะครับทางด้านซ้ายและด้านขวาแล้วก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครบคันนะครับตัวนี้มีม่านข้างม่านหลังแอร์หลังนะครับแล้วก็ในส่วนของมีพัดลมเป่าเบาะด้วยนะครับใครสนใจหาเอาไว้ใช้งานนะครับไปเช็คชมดูรถทดลองขับอันนี้พัดลมเป่าเบาะนะครับแล้วก็ตัวเปิดม่านหลังไฟฟ้านะครับลองชมดูนะครับมีแอร์หลังเย็นทั่วถึงสะดวกสบายเบาะนี่คือเบาะสวมนะครับเบาะเดิมก็ยังเป็นเบาะหนังสีครีมนะครับเป็นเบาะเดิมๆนะครับตัวนี้ก็จะมีม่านข้างมีเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้ามีแอร์หลังมีม่านหลังไฟฟ้านะครับแล้วที่นั่งก็เซตในตำแหน่งที่ต้องการได้ครับเบาะเดิมยังอยู่นะครับหนังเดิมนะครับแค่ว่าเอามาหุ้มไว้นะครับถ้าถอดออกมาคงใหม่เอี่ยมนะครับเจ้าของดูแลดีมากๆนะครับแม้กระทั่งเบาะยังหามาหุ้มนะครับเอาเป็นว่าคันนี้นะครับสวยสุดเลยครับใครสนใจหาเอาไว้ใช้งานนะครับชมเช็คดูรถทดลองขับที่มีนบุรีนะครับรถสวยสภาพดีคัดและเช็คและออปชั่นจัดเต็มนะครับศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับในแฟนเพจแฟนคลับของ Camry Hybrid นะครับท่านจะได้ข้อมูลจากคนที่ใช้งานอยู่จริงสามารถจะแบ่งปันประสบการณ์ให้กับสมาชิกได้เลยครับตัวนี้ก็ปุ่ม Push Start นะครับครบคันแน่นอนนะครับความหรูหราของ Hybrid ตัวท็อปก็ถือว่าน่าสนใจสุดๆแล้วครับเช็คชมดูรถตรวจสอบนะครับหน้าเดิมหลังเดิมครับไม่มีชนหนักไม่ตัดไม่ต่อนะน็อตไม่ถอดเลยครับกระโปรงหน้ากระโปรงท้ายนะครับใครสนใจนะครับไปเช็คชมดูรถทดลองขับนะครับ แบตเตอรี่ก็เปลี่ยนศูนย์นะครับยังมีประกันศูนย์อยู่เลยครับลองเช็คชมดูรถตรวจสอบทดลองขับโดนแน่นอนนะครับคันนี้ประวัติดีชัดเจนครับรถสวยสภาพสมบูรณ์ไม่มีชนหนักตัดต่อแน่นอนครับรับประกันโครงสร้างส่วนเกียร์เครื่องยนต์ท่านไปทดลองขับดูรู้ครับส่วนไอ้ตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำเนี่ยดูยากครับถ้าดูไม่เป็นก็โดนครับแม้กระทั่งพวกผมที่เป็นพ่อค้าถ้าดูไม่ขาดก็อาจจะโดนเหมือนกันนะครับฉะนั้นเราคัดขาดแน่นอนนะครับเอาเป็นว่าคันนี้สวยหรูดูดี มากๆครับ ฝากไว้เป็นตัวเลือกหลักๆของสมาชิกที่กำลังหา Camry Hybrid เลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าคันนี้จะถูกตาถูกใจนะครับ รถสวยสภาพดีการันตีไม่มีชนเอาไปใช้งานกันได้เลยครับ สภาพนี้ราคานี้นะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆครับ